นับว่าเป็นจิตวิญญาณ แต่ก็มีหนึ่งอันแยกความรู้ความมีได้เป็นสอง จึงสามารถกำหนดรู้ทั้งภาวะหนึ่งและภาวะสองในแต่ละกาละเทศะฐานะ ซึ่งไม่คงที่ไม่เที่ยงทั้งนั้นได้ สำคัญยอดก็คือ ความจริงที่มีภาวะศูนย์อันตรงกันข้ามกับความมีอยู่นิรันดรอย่างชัดเจนชัดแจ้งยิ่ง สามร้อยห้าสิบสี่ ความเป็นชีวะหรือชีพของสองตระกูลใหญ่ จิตวิญญาณนั้นเป็นธาตุรู้แน่นอนที่เชื่อกันว่าเป็นชีวะหรือชีพอยู่ และพระจิตของชาวเทวนิยมในศาสนาพระเจ้าก็เชื่อว่าจิตวิญญาณเป็นธาตุรู้เช่นกัน อันนี้ไม่แย้งกันไม่แตกต่างกันกับศาสนาพุทธ ใช่ไหม แต่พุทธนั้นจัดการพระเจ้าหรือเทวะที่ตนมีอาศัยให้สลายกลายเป็นดินน้ำลมไฟไปเลย ไม่เหลือความเป็นชีวะหรือชีพ ที่สุดไม่เหลือจิตวิญญาณกันอีก คือสามารถทำชีวะของพระเจ้าหรือชีวิตินทรีย์ของจิตวิญญาณให้ไม่มีเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ได้แม้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ได้สำเร็จ และที่สุดสามารถดับสูญจิตนิยามสลายสิ้นกลายเป็นดินน้ำไฟลมกันไปเป็นศูนย์ไปเด็ดขาดได้จริงๆ ประเด็นนี้แย้งกันชัดเจนแท้ของสายพระเจ้ากับสายพุทธ มันตรงกันข้ามกันเลย โดยเฉพาะศูนย์กับนิรันดร ความเป็นชีพหรือเป็นชีวะของชาวเทวนิยม หรือสายศรัทธานั้น ต่างเชื่อแท้และยึดแน่กันเด็ดมั่นว่าจิตวิญญาณนั้นหมดไปสิ้นไปไม่ได้ ต้องมีไปนิรันดร พระเจ้าก็ดี จิตวิญญาณก็ดี ชีพหรือชีวะก็ดีของชาวเทวนิยมที่มีแต่ศรัทธานั้นไม่มีดับ ดับไม่ได้ ทุกอัตตาแต่ละคน แม้ตายแล้วก็ต้องไปอยู่กับพระเจ้า แต่แท้จริงแล้ว จิตวิญญาณมันไม่ได้จมอยู่กับพระเจ้าเป็นที่สุดเลย แต่มันเคลื่อนไป มันเกิดตาย ตายเกิด วนเวียนตามกรรมวิบากของตนเป็นผู้พาเกิด พาเป็นไป กรรมโยนิ มันไม่ใช่จบอยู่กับพระเจ้า แล้วก็ไม่มีอะไรไปต่อตามความเชื่อของชาวเทวนิยมหรอก แต่ความรู้ของเทวนิยมเขารู้เช่นนี้ เขาก็มีเท่านี้ เทวนิยมเขาไม่มีปัญญาที่จะรู้เทวะได้ยิ่งกว่านี้ เทวะนี้แหละที่ชาวเทวนิยมยึดมั่นถือมั่นความเป็นหนึ่งเดียวเด็ดเดี่ยวว่า พระเจ้าของตนของตนมีความรู้และมีความจริงเต็มที่แล้ว ตามคำสอนของศาสดาที่แต่ละพระเจ้ากำหนดไว้เท่านั้น เป็นที่สุดแล้ว ในแต่ละศาสดา แต่ชาวเทวนิยมก็ยังมีแยกแตกต่างกันไปหลายหลากในแต่ละศาสดา จึงแยกได้หลากหลายศาสนาอีกตามที่มีที่เป็นกันอยู่ในโลก นั่นก็คือมันยังมีความรู้ความจริงแตกต่างไปอีกอยู่ ศาสดาของเทวนิยมหรือศาสนาที่มีพระเจ้าต่างยังยึดความเป็นเทวะ ภาษาคือสอง แต่ยึดเป็นหนึ่งของตนของตนกันอยู่ทั้งนั้นทั้งนั้น และยังมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันอยู่ในที ทว่าจิตวิญญาณหรือเทวะในความเป็นตนเองแท้ๆก็ยังแยกแยะไม่ได้ ตนเองยังอ่านตนเองไม่ออก เพราะเทวนิยมที่ยังนับถือพระเจ้ายังมีความรู้ความฉลาดวนอยู่ในกรอบของโลกิยะเท่านั้น ยังออกจากกรอบของการเสพติดที่เป็นโลกิยธรรมยังไม่ได้ กรอบความรู้สามัญของปุถุชนคือเฉโก ส่วนความรู้วิสามัญของอริยชนนั้นเป็นความรู้อื่น ประอัญญะ อีก คือปัญญา เป็นอาริยะ เป็นโลกุตระ ซึ่งพระเจ้าของแต่ละศาสนาทั้งหลายนั้นเมื่อรู้ความเป็นอื่น อัญญะ นอกจากเฉโกของตนของตนเท่าที่แต่ละศาสดาของเทวนิยมมีกัน แถมต่างห้ามมีอื่นเด็ดขาดอีกด้วยนะ ถือว่าความรู้เท่าที่พระเจ้ามีนั้นเต็มที่สุดแล้ว จะไม่มีความรู้อื่นอีกเด็ดขาด ทั้งๆที่ความรู้อื่นมันก็มีอยู่อีกแตกต่างกันมากมาย แม้ในแต่ละศาสดาของเทวนิยมนั้นเองก็แตกต่างกัน และต่างมีอยู่แท้ๆยึดของแต่ละตนเองอยู่ พระเจ้าของเทวนิยมมีความรู้ความฉลาดที่อยู่ในกรอบของโลกิยะเท่านั้น ยังไม่มีความรู้ความฉลาดที่เป็นโลกุตระ อันเป็นความรู้ความฉลาดที่แตกต่างอย่างอื่น นอกออกไปจากเชโก ยังไม่ใช่ปัญญา เห็นชัดเจนไหมว่าความรู้ความฉลาดนั้นมีสองแบบสองชนิด ซึ่งดำรงอยู่ดำเนินไปในความเป็นชีวะหรือชีพของสองตระกูลใหญ่ ความเป็นชีวะหรือชีพของเขาอยู่ในตระกูลที่เรียกว่าศรัทธาจริต คือเชโกยึดสุข สามร้อยห้าสิบห้า ปัญญานั้นไม่ใช่เฉโกเท่านั้น แต่มีอื่นยิ่งกว่า ปัญญาเป็นความรู้ความฉลาดแบบใหม่มาก ยากที่ใครจะมีได้ เรียกว่าปัญญา ความรู้ความฉลาดชนิดนี้มีเฉพาะในพุทธที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง ปัญญาจึงเป็นความรู้อื่นที่แตกต่างจากความรู้ที่เป็นเฉโกแบบโลกิยะเท่านั้น สุดสำคัญทีเดียว ความแตกต่างคือลิงคะหรือความเป็นเพศนี้เอง ที่สามารถเรียนรู้กระทั่งรู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบกันได้แท้ๆ ความแตกต่างของเทวะหรือภาวะสอง คือในสำคัญที่ใช้ศึกษาให้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงสัจธรรมได้บริบูรณ์สมบูรณ์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงให้ศึกษาจากอาการลิงคะนิมิตอุเทศ อันเป็นเทวธรรมา เช่น ศึกษาจากเวทนาสอง บาลีก็ว่า ทวะเยนะ เวทนายะ เอกสโมสรณาภวันติ ภาวะสองนั้นมีมากมายหลากหลายยิ่งที่จะใช้เปรียบเทียบกัน แล้วจะตัดสินได้ว่าภาวะใดจริงที่สุดควรที่สุด พุทธจึงรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในภาวะสอง และใช้ภาวะสองศึกษาตัดสินได้เป็นที่สุดจบกิจได้ ถึงขั้นทำความเป็นสองให้เป็นหนึ่ง และทำความเป็นหนึ่งให้เป็นศูนย์สำเร็จสมบูรณ์ แต่เทวนิยมทุกศาสนาของแต่ละศาสดาทั้งหลาย ก็ยังคือเฉโก ล้วนยึดติดความเป็นหนึ่ง และหลงเสพรสสุข อันมีรสโลกิยธรรมกันอยู่ทั้งนั้นทั้งนั้น เป็นสุขนิยม ความเป็นชีวะหรือชีพของเทวนิยมทั้งหลายอยู่ในตระกูลที่เรียกว่าสัทธาจริต ทั้งๆที่คำสอนของแต่ละศาสดาเทวนิยมทั้งหลายก็แตกต่างกันกว่าสอง ซึ่งเป็นคำสอนของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สุดในศาสนาเทวนิยม แต่ละศาสดาที่มีอยู่หลากหลายเต็มโลก และแต่ละศาสนาก็แตกต่างกันไปอยู่เห็นๆกันได้ ส่วนพุทธมีปัญญาเป็นตระกูลที่เรียกว่าพุทธิจริต ซึ่งเป็นอื่นไปแล้วจากเฉโกไม่ยึดสุข เพราะพุทธมีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงว่าสุขทุกข์เป็นมายา เป็นอารมณ์ลวง ความรู้สึกเก๊ เป็นอุปทาน แต่ชาวเทวนิยมยังหลงติดยึดสุขอยู่นิรันดร ชะนี้แหละของชาวเทวนิยมกับของชาวพุทธที่แยกแปลกแตกต่างกันสำคัญคนละใน เป็นคนละความรู้ คนละความจริง ก็ตรงความยึดสุขหรือความไม่ยึดสุข ความไม่ยึดสุขและหมดสุขทุกนี้ยอดยิ่งใหญ่ล้ำ พุทธจึงมีความรู้ความจริงที่เป็นอื่น อัญญะ แตกต่างกันไปจากความรู้ความจริงของเทวนิยมทั้งหลาย ชนิดที่มีในสำคัญยิ่งยอดใหญ่มาก เพราะในความหาที่สุดมิได้นั้น พุทธทำความเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งเป็นการจัดการจิตในจิตที่เป็นเทวะ คือสองให้เป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ได้สำเร็จมีที่สุด เทวนิยมหรือพระเจ้ามีนิรันดร แต่พุทธมีศูนย์ ซึ่งประเด็นนิรันดรกับศูนย์นี้ก็ชัดเจนที่สุดอยู่แล้ว ที่แตกต่างกันคนละขั้ว หรือแม้แต่แค่ว่าชาวเทวนิยมยึดมั่นถือมั่นสุข ซึ่งเทวนิยมทุกศรัทธาจริตนั้นล้วนเป็นสุขนิยมนิรันดรกันทั้งนั้น ความมีแต่หนึ่งยิ่งใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดนิรันดร เชโกยึดพระเจ้าว่าเป็นหนึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดนิรันดรที่แยกไม่ได้เด็ดขาด ปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริง ทั้งหนึ่ง ทั้งสอง ทั้งศูนย์ ทั้งหาที่สุดมิได้นิรันดร และจัดการจิตนิยามหรือพระเจ้าให้เป็นทั้งหนึ่งก็ได้ ทั้งสองก็ได้ ทั้งศูนย์ก็ได้ และไม่ยึดนิรันดร แต่ปัญญานั้นไม่ใช่เชโก ไม่ได้ยึดหนึ่งนิรันดรอยู่เท่านั้น แต่มีอื่นยิ่งกว่าพิเศษเยี่ยมยิ่ง นั่นคือ ปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงทั้งหนึ่ง ทั้งสอง ทั้งศูนย์ ทั้งหาที่สุดมิได้นิรันดร และจัดการจิตนิยามหรือพระเจ้าให้เป็นทั้งหนึ่งก็ได้ ทั้งสองก็ได้ ทั้งศูนย์ก็ได้ และไม่ยึดนิรันดรสามร้อยห้าสิบหก ชาวพุทธไม่ใช่สุขนิยม ไม่ยึดสุขได้จริงๆ ชาวพุทธนั้น ในจิตวิญญาณขณะมีชีวิตเป็นๆนี้ ก็สามารถพิสูจน์ไม่ยึดสุขได้แล้ว ว่าความสิ้นสุข สิ้นทุกข์ จริงนั้นทำสำเร็จได้จริง ด้วยการพิสูจน์ภาวะของเวทนาในเวทนาชนิดถ้วนรอบเวทนาร้อยแปด และจบกิจกันชัดเจนด้วยภาวะของเนกขัมมะสิตตะอุเบกขาเวทนานั้นแล ตามความเกิดความเป็นความมีจริงของกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม ที่มีสัมผัสอยู่อย่างรู้ยิ่งเห็นจริง และได้พิสูจน์กันรอบถ้วนด้วยความเป็นโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ที่มีทั้งสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคองค์แปด รู้ยิ่งเห็นจริงในอาการของสุขของทุกข์ที่เป็นอริยสัจสี่ ปฏิบัติบรรลุครบถ้วนทั้งความเป็นทุกข์ ทุกขภาวะ เหตุแห่งทุกข์ ทุกขสมุทัย ความดับทุกข์ ทุกขนิโรธ ข้อปฏิบัติที่เป็นวิธีการให้ออกจากความดับทุกข์ สัมมามรรคอันมีองค์แปด จึงรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ ว่าสุขเป็นมายา เป็นของเก๊ เป็นสุขเท็จ สุขคลิกะ และมีหลักปฏิบัติเพื่อกำจัดเหตุที่มันโง่ อวิชชา จนกระทั่งเกิดปัญญาขึ้นมารู้ว่า สุขกับทุกข์เป็นเทวะคู่หูตัวเก่งแห่งความโง่ของตน ที่มีในตนมาสุดนานแสนนานแท้ ตระกูลคนที่ยังยึดสุขอยู่นั้นมีมากกว่ามากในโลก แม้ทุกวันนี้ก็ยังหลงติดยึดสุข นิยมสุขกันอยู่ไม่ถอดถอน ส่วนพุทธนั้นพิเศษยิ่ง เป็นตระกูลที่ไม่ยึดสุข รู้เท่าทันสุข ไม่เป็นสุขนิยมแน่นอนจริงจังกันสำเร็จแล้ว เพราะพระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครใดเหมือน เป็นอาริยะ เป็นโลกุตระ ซึ่งเป็นความตรัสรู้อันพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นได้มีได้ ชาวเทวนิยมเป็นไม่ได้มีไม่ได้ และยังไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นโลกุตระนี้ด้วย พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตื่นแล้วจากความโง่งมงายที่หลงโง่มาตลอดกาลนานยาว โง่จมปลักหนักหนาสาหัสอยู่กับความสุข อันเป็นสิ่งไม่เป็นจริงเลย หมดไปจากคนได้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้ว ก็นำมาตรัสบอกแก่ชาวโลก ทรงเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย